เอาละครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราอยู่ในเกม Ragnarok Online นะครับเซิร์ฟเวอร์ต่างประเทศนะครับเซิร์ฟเวอร์อินเตอร์หรือว่า IRO ที่หลายๆคนรู้จักนั่นเองนะครับหลายๆคนรู้จักเป็นอย่างดีเลยนะครับ เพราะว่าเซิร์ฟเนี้ยเป็นอะไรที่เล่นง่ายมากๆไม่ได้อวยเซิร์ฟนะเล่นง่ายจริงๆนะครับแล้วก็ ผู้เล่นภายในเซิร์ฟนะครับมีน้ำใจกันมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือผู้เล่นใหม่รวมไปถึงการไม่ loot ไม่แจมนะครับเพราะว่ากฎเหล็กของที่นี่คือการแจมและโดนถ่ายวิดีโอส่งเนี่ย สามารถโดนแบนได้ทันทีเลยนะครับก็เลยเซิร์ฟเนี้ยจะมีการแจมที่น้อยมากๆนะครับเทียบเท่าประมาณ 1-10% เท่านั้นเองนะครับนอกจากคนที่มาใหม่ๆแล้วไม่รู้กฎนะครับอันนี้อาจจะมีแจมบ้างอะไรบ้างนะครับ เหมือนกันนะครับผู้เล่นที่มาเล่นเซิร์ฟเนี้ยเขาพอเขารู้กฎตัวนี้เขาก็จะทำการที่จะไม่แจมหรือว่าแจมให้น้อยที่สุดไม่จำเป็นก็อย่าแจมดีกว่าจะโดนแบนเอานะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมาฟาร์มเงินสนุกๆกันเนาะก็จะเป็นดัน LOW TI นะครับเป็นดัน TI เป็น dungeon พิเศษที่หลายๆคนรู้จักอยู่แล้วหลายๆคนก็ยังไม่รู้จักนะครับในเกมนี้นะครับเซิร์ฟเนี่ยเขาจะมี dungeon พิเศษเอาไว้สำหรับในการฟาร์มเงินการเก็บเลเวลนะครับเขาจะแบ่งขั้นไว้ 3 ขั้น ก็คือ Low TI Mid TI แล้วก็ High TI นะครับก็จะแบ่งไปตามระดับเลเวลเนาะแต่ตัวของผมเนี่ยจะเป็นตัวอาชีพ mechanic นะครับเป็นตัวสายฟาร์มเงินที่มีเลเวล100นะครับสามารถลงได้แค่ Low TI เท่านั้นเองนะครับเพราะว่าไอเทมของสวมใส่ของผมไม่สามารถลง ขั้นที่สูงกว่านี้ได้นะครับเป็นตัวเอาไว้ฟาร์มขยะขายแล้วก็ปั๊มตังนะครับเป็นตัวปั๊มตังปั้นตังฟาร์มเงินนั่นเองนะครับเป็นตัวที่สนองตัณหาส่วนตัวของผมนั่นแหละอันนี้นะครับก็จะเป็นของสวมใส่คร่าวๆเลยที่หลักๆของผมจะใช้นะครับก็จะมี4ชิ้นด้วยกันนะครับ2เซตนี้นะครับขอเรียกว่า2เซตเนาะก็จะเป็นเซตหมวกกับหน้ากากนะครับ Witch Pumpkin Hat แล้วก็ Alarm Mask นะครับคุณสมบัติของเขาเขามีเซตเอฟเฟกต์หลายอย่างมากนะครับแต่ที่ผมใส่ก็คือจะเอาเอฟเฟกต์ของการปั๊ม ฟักทองนะครับแรงขึ้น 2,000% ก็คือเราจะมีของปั๊มที่ถูกแล้วก็ปั๊มได้แรงมากนะครับก็คือเซตนี้เลย Witch Pumpkin Hat กับ Alarm Mask นะครับ ก็นี่จะทำให้ปั๊มฟักทองแรงขึ้น 2,000% เลยนะครับแล้วในส่วนของหมวกกับหน้ากากนี้นะครับ combo กันแล้วก็จะมีโอกาสที่จะ drop ฟักทองแล้วก็ Velvet Cookie ให้เราด้วยนะครับทุกครั้งที่เราฆ่า monster ได้แต่ก็ไม่ได้ drop ทุกครั้งนะครับจะมีโอกาส drop นะแล้วก็จะมีเซตต่างๆอีกมากมายเลยนะครับอันนี้ก็ขอข้ามไปก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็มีเซตที่2นะครับก็จะเป็นมีด Moonlight Dagger นะครับกับผ้าคลุม Valkyrie นะครับ Moonlight Dagger อันนี้คุณสมบัติที่ผมเข้าใจไม่ผิดนะเขาก็จะทำการ restore นะครับ3 SP ทุกครั้งที่เราสร้าง damage ได้นะครับหรือว่าโจมตีกายภาพนั่นเองนะครับแล้วส่วนผ้าคลุมอันเนี้ยผ้าคลุมเขาก็จะทำการสะท้อน damage หรือว่าสะท้อนการโจมตีกลับไปนะครับโอกาสที่จะสะท้อนกลับไปผมก็ไม่แน่ใจว่ากี่เปอร์เซ็นต์เนาะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับแต่สะท้อนไม่แรงนะครับก็เท่ากับว่า มีดแล้วก็ผ้าคลุมอันเนี้ยจะ combo กันนะครับ จะทำให้เรา combo กันมี mana ใช้นะครับ ผมเลยไม่ต้องใช้ item ปั๊ม mana เลย จะมี mana ใช้ได้ไม่จำกัดเลยนะครับ ก็คือเอาตัวไปชนกับ monster แล้วก็ให้Moonlight Dagger แล้วก็ผ้าคลุม Valkyrie เนี่ยทำงานนะครับ ก็จะได้ HP กลับคืนมาแล้ว ส่วนในการปั๊ม HP ผมก็จะใส่คู่กันเป็นหน้ากาก Alarm Mask กับ Witch Pumpkin Hat นะครับ แล้วก็ปั๊มฟักทองแรงขึ้นนั่นเองนะครับ โอเค ส่วน wing นะครับ ส่วน wing ที่ผมใช้ก็จะเป็น wing 7 วันนะครับเบอร์ซิบัฟ wing เนาะ สามารถใช้ตราอีเดนไปแลกได้ในอีเดนนั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปฟาร์มเงินกันเลยดูซิว่าการลง 1 รอบของผมเนี่ยจะทำเงินได้สักเท่าไหร่นะครับสำหรับอาทิตย์นี้นะครับ แต่ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับท่านผู้ชม ใน dungeon TI นะครับ dungeon TI เนี่ยเขาจะเปลี่ยน monster นะครับทั้ง 3 ดันเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Low TI Mid TI High TI เนี่ยทุกอาทิตย์เขาจะเปลี่ยนสลับเปลี่ยน monster เข้ามานะครับ แต่ละอาทิตย์จะไม่เหมือนกัน ถ้าอาทิตย์ไหนมีตัวยิงไกลเยอะๆ หรือว่าแรงๆเนี่ยก็ไม่สามารถลงฟาร์มเงินได้นะครับ ก็จะมีบางอาชีพเท่านั้นที่ลงไปเก็บเลเวลหรือว่าฟาร์มเงินได้นั่นเองนะครับ ในส่วนนี้เนาะ โอเค ในเรื่องของเซต ปั๊มเลือดแล้วก็ SP เนี่ยผมหมดปัญหาไปแล้ว wing เนี่ยผมก็ใช้ wing 7 วันฟรีเลยนะครับ ใช้อันเดียวนี่แหละ wing ได้ทั่วโลกเลยนะครับ wing ทั่ว map เลย วิธีการไป Low TI นะครับ ก็มาลุงมาคุย กับปู่แกร็บคนนี้นะครับ นี่กดคุยเข้าไปเลยนะครับ คลิกเข้าไปเรื่อยๆเนี่ย คลิกเข้ามานะครับ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่เคยลงนะครับ ให้มากด yes I help ตรงนี้แล้วก็รับ quest ในการล่า monster ก่อนนะครับ ถึงจะลงได้ในส่วนตัวเนี่ยผมรับไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อันที่ 2 นี่ก็จะเป็นการส่ง quest นะครับ แล้วก็จะได้ EXP ขึ้นมาเนาะแต่ผมจะไม่ส่งนะครับ เพราะว่าตัวละครของผมจะหยุดไว้ที่เลเวล100จะไม่เกินนี้แล้วนะครับ ไม่งั้น จะไม่สามารถลงดันนี้ได้จะลำบากต่อชีวิตผมเองนะครับเอาทีนี้ก็ให้เขาส่งลงไปให้นะครับ Can you warp me นะครับ แล้วก็ไป dungeon นะครับ ชื่อว่า Pion Dungeon 70ถึง100 นะครับ ท่านผู้ชมเห็นไหม เขาจะบอกเลเวลที่สามารถลงได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Low TI นะครับ อันนี้จะเป็น Mid TI นะครับ 101ถึง125 อันนี้ก็จะเป็น High TI นะครับ 126ถึง150 นั่นเองนะครับ ในส่วนตัวผมขอลง เลเวลไม่เกิน 100 ดีกว่าเนาะ ไปกันเลยนะครับ อาทิตย์นี้ก็จะมี monster 2 ชนิดนะครับ นี่ก็จะนี่นะ ผมก็จะใช้ skill Lava Flow นั่นเองนะครับ ทุบแล้วก็ยืนนิ่ง ๆ ไปปุ๊บ แล้วก็ แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ติด curse ติดตัวแดงเดินช้า อันนี้ไม่ใช่ปัญหานะครับ ก็วิ่งหาไปเลย นี่ฝูงนี้ต้องได้แน่นอน <laughs> เนี่ยเห็น monster แบบนี้แล้วแบบมันเกิดกิเลสท่านผู้ชม บอกเลยว่าเกิดกิเลสมากนี่แล้วกรีดทีเดียวทั้งกลุ่มหมดมาเลยเนาะ เราก็มีหน้าที่ยืนปั๊มนะครับ แล้วก็ทุบ monster ให้เรา skill Lava Flow ทำงานไปเนาะ นี่ จะมีอุปสรรคบ้างก็คือ lag นะครับ เพราะว่าเซิร์ฟเวอร์เนี้ยอยู่ต่างประเทศเนาะ ก็จะมีอาการหน่วงบ้าง lag บ้างนิดหน่อยนะครับ ของผมนี่ไม่ใช้ Ping Booster นะ หรือว่า VPN นั่นเองผมจะไม่ใช้นะ ผมจะใช้เป็นเน็ตธรรมดาเลย แต่ก็จะมีการหน่วงนิดหน่อยนะครับ แต่ก็สามารถเล่นได้นะครับ ไม่ยากเกินไปเนี่ย ก็จะมีหน่วงกระตุกกระตุกบ้าง แต่ก็สามารถเล่นได้นะครับนี่ ถ้ามีคนกำลังตี monster อยู่ผมก็จะไม่แจมนะผมก็จะวิ่งหาที่ใหม่เพราะ monster เกิดเยอะมากนะครับ ก็จะไปเรื่อยๆนี่เจอของฟรีก็เก็บได้นะครับถ้าเกิดมีใครยืนอยู่ผมก็จะไม่ค่อยรู้เท่าไหร่เนาะเพราะเดี๋ยวอาจจะโดนส่งแบนได้หาว่าขโมยของอะไรแบบนี้นะครับไป นี่ก็ทุบไปเรื่อยๆเลย พยายามไม่แจมนะครับนี่เนาะ นี่พาสน่าจะเป็น monster ที่ค้างจากอาทิตย์ที่แล้วนะครับเขาจะยังเอาออกไม่หมดเนาะก็จะมีเต่าน้ำแข็งกับพาสน่านี่แหละ ที่จะยังเอาออกไม่หมดเห็นไหม2ตัวอาทิตย์ที่แล้วเป็นอาทิตย์ที่ทำเงินได้ดีมากเลยท่านผู้ชม ลงรอบหนึ่งได้ประมาณ 4-5M อ่ะ ลงต่อการลงหนึ่งรอบของผมนะ 4-5M เลยทีเดียวถือว่าเป็นช่วงที่ทำเงินมากๆเลย รอบก่อนหน้านี้ผมฟาร์มได้โอลิประมาณ 1,500 ก้อนนะท่านผู้ชมแต่ผมก็เอาไปตีบวกเล่นหมดแล้วนะครับรอบก่อนหน้านี้ก็จะเป็นอีรูพันก้อนพันกว่าก้อนนะผมก็เอาไปตีรีบวกแล้วก็ไปขาย นะครับช่วงร้อนตังผมก็เอาไปขายหมดตีบวกเล่นหมดนะครับ เนี่ย ก็ไม่มีอะไรมากก็ฟาร์มยืนทุบแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ปั๊มสู้ไปเรื่อยๆฟักทองอันละไม่เท่าไหร่เองท่านผู้ชม บอกเลยว่าถูกมากๆนะครับนี่ได้ผงทองมาแล้ว นี่ อาชีพปืนเป็นอาชีพที่ skill ไกลนะครับเขาก็จะมีการแจมเราบ้างโดยที่ไม่ตั้งใจหรือตั้งใจก็แล้วแต่อันนี้แล้วแต่เขาเนาะแต่ถ้าใครไม่ชอบก็สามารถถ่าย ticket หรือว่าถ่ายวิดีโอส่งให้กับ GM แบนได้นะครับถ้าเกิดว่าเขาแจมบ่อยๆมากไปมากไปจนรับไม่ไหวเนาะ โอเคอันนี้ล่วงไปแล้วผมขอ skill ตรงนี้แล้วกันแล้วก็ปั๊มสู้ตรงนี้เลยนี่ ท่านผู้ชมเห็นขยะที่ร่วงไหมเนี่ยคุณสมบัติของหมวกเห็นไหมครับท่านผู้ชมก็จะมีดอกฟักทองแล้วก็ velvet cookie มาด้วยนะ velvet cookie เนี่ยทำการเอาไปขายร้านแล้ว skill ของพ่อค้าแล้วก็จะได้ประมาณ 500-600 เซนีอยู่นะต่ออันนะครับอันนี้ผมก็จะปั๊มสู้ไปอย่างเงี้ย นี่นะ ไปเรื่อยๆนี่ยืนปั๊มสู้ไปเลยไม่ต้องซีเรียสเรื่องฟักทองเพราะเป็นอะไรที่ถูกมากๆแล้วน้ำหนักเบามากนะครับ พกได้หลายผมโดนแจมอีกแล้ว อันนี้จะเป็นพวกรับบินหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะหรือว่ามาดูดเลเวลให้เพื่อนอันนี้งานรีบงานรีบงานร้อนไม่ต้องสนใจ ถ้าเราไม่หัวร้อนจนเกินไปเราก็ไม่ต้องส่งไอ้นี่ก็ได้ส่งวิดีโอเข้าไปก็ได้นะครับ โอเคแต่ถ้าเข้ามาบ่อยๆก็น่าเนาะน่าจัดสักทีหนึ่งโอเคเราก็ฟาร์มอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเนาะหา monster เป็นกลุ่มๆแล้วเราก็ skill แล้วก็ปั๊มสู้ให้ได้นี่แบบนี้เอง โอเคนี่เนาะ ติดตัวแดงไม่มีปัญหา มีตังค์แล้วค่อยซื้อการ์ดเฉพาะทางมาแก้ <laughs> หรือว่าการ์ดการสถานะมาแก้แต่ตอนนี้ยังไม่มีตังค์ซื้อก็ขอใช้แบบนี้ไปก่อน เดินไปเก็บไม่ได้ก็ยืนอยู่กับที่วิ่งเอาก็ได้ นี่ยืนทุบโง่ๆเลย ยืนโง่ๆทุบ ให้ Lava Flow ทำงานนะครับ skill Lava Flow เป็น skill ที่ ไม่ต้องใช้อะไรมากท่านผู้ชม ก็แค่ทุบเข้าไป damage จะ fix อยู่แล้วที่ 18,000 นะครับ ก็คือจะออก wave ละ 1,800นะครับ10 wave ด้วยกันเนาะก็รวมเป็น 18,000 พอดีเนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหมจะเด้งขึ้นมาเป็น hit เป็น wave ขึ้นมาของเขาประมาณ 10 hit 10 wave นั่นแหละ เนี่ย จะตายผมก็ปั๊มฟักทองขึ้นมาเห็นไหมปั๊มฟึบ ขึ้นเร็วมาก แล้ว monster เกิดเร็วมากเลยช่วงนี้ ของที่มีราคาอาทิตย์นี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนอกจากผงทองนี่แหละ จะมีผู้เล่นมายืนรับซื้ออยู่หน้าทางเข้าของดันเลยเนาะอันละประมาณ 2,000 2,500 เนาะแต่ผมก็จะสะสมไว้เอาไว้ไปขายช่วงที่มีคนรับซื้อราคาดีๆกว่านี้หน่อยเนาะผมก็จะฟาร์มแบบนี้ไปเรื่อยๆสะสมไปเรื่อยๆเนาะนี่ ติดสถานะอีกแล้วนะครับนี่เนาะ ปึ๊บ ถ้า monster น้อยก็วิ่งหาไป ดูกลุ่มนี้ดูกลุ่มนี้นี่ตึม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 แล้วดู item drop รอบๆเราปึ๊บดูดเข้ามาแฟบ อ่ะ เดินช้าเดินช้าแล้วก็ทุบซะหน่อยปึ๊บนี่ ทุบแล้วก็ปั๊มยืนนิ่งๆไปเหมือนเดิมปึ๊บ นี่เก็บของแล้วก็วิ่งต่อ วิ่งไปเรื่อยๆอย่าโลภโลภแล้วเดี๋ยวตายเนี่ยแบบผมเนี่ยเห็นไม่ได้เลยเสื้อกล้ามเนี่ยแต่ไปไม่ถึงเห็นไหมแหลกซะก่อนโดนดึงขา monster ดึงขาไว้ซะก่อนไปไม่ถึงปุ๊บผมเก็บมาแล้วผมก็เดินไปเก็บแมป <laughs> เป็นอะไรที่มีความสุขมากท่านผู้ชมบอกเลย มีการ์ดตกด้วยนะอย่าลืมบอกไปว่าเซิร์ฟนี้สามารถทำ Data การ์ดใหญ่ได้นะ อันนี้ไม่ผิดกฎนะ Data การ์ดใหญ่ไม่ผิดกฎสามารถทำได้แต่เปลี่ยนแปลงอะไรอันนี้ ผมก็ไม่รู้ละเอียดเท่าไหร่เนาะว่าสามารถทำอะไรได้อีกบ้างนะครับในกลุ่ม IRO มีบอกอยู่แล้วเนาะ สามารถไปศึกษากันได้นะครับก่อนจะเล่นเนาะสามารถเข้ากลุ่มขอเข้ากลุ่มไปศึกษาดูได้กฎของเซิร์ฟ ว่าเซิร์ฟนี้เป็นยังไงกฎกติกาการเล่นเป็นยังไงนะครับ อันนี้เราต้องรู้ก่อนเนาะเราจะได้ไม่ผิดพลาดและเราจะได้ไม่โดนแบนด้วย ถ้าเกิดว่าเราไปทำผิดพลาดอะไรขึ้นมามันจะมีปัญหา จะเสียดาย ปึ๊บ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 ไปลากมาให้เขาแล้วก็ไป เราไปหากลุ่ม monster กลุ่มใหญ่ๆก่อน อ่ะอย่างเงี้ยเขาไม่เก็บเสร็จดิปุ๊บเขาให้เนี่ยปุ๊บเขาให้เนี่ยหายกกองเนี่ย มานี่ฟวบ <laughs> เป็นอะไรที่ชอบมากๆเลยดูดิ ของฟรี สวบ สวบเนี่ยโอ้โหของฟรีชอบจริงๆเลย นี่แหละผมว่าเป็นคนโรคจิตเห็นขยะกองบนพื้นเยอะๆไม่ได้นะ อยากเก็บ ดูดิมันเขี้ยวดูดิ นี่กลุ่มนี้มีสิทธิ์ร่วงแน่นอนเราร่วงไหมไม่ร่วงหรอกแค่นี้อยู่ได้นี่สบายสบาย ปึ๊บ มานี่แล้วก็ทุบต่อปึ๊บปึ๊บปึ๊บแบบนี้เลย ปึ๊บนี่แหละเป็นการสนองตัณหาตัวเองในการชอบฟาร์มขยะ โอเคนะผู้ชมเดี๋ยวเราตัดคลิปไปตอนที่ผมฟาร์มจนเต็มเลยดีกว่าเนาะแล้วเรามาดูว่าจะได้เงินสักเท่าไหร่ในการลง LOW TI รอบนี้ในการฟาร์มขยะไปขายเนี่ย โอเค ก็เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้ตัวละครผมก็ยังฟาร์มได้ไม่เต็มรอบดีนะครับตัวละครตายซะก่อนก็เลยถือโอกาสกลับพอนเทล่ามาก่อนเลยนะครับมาขายของ ที่เราฟาร์มกันมาได้นะครับในดัน LOW TI ดูว่าเราจะได้เงินสักเท่าไหร่ในการลงฟาร์ม1รอบนะครับอันนี้ยังไม่เต็มรอบดีนะน้ำหนักยังไม่เต็ม90เลยนะครับ โอเคตอนนี้ที่ได้ของมาก็จะมีเสื้อกล้ามมีมีดแล้วก็มีพวก one hand staff อะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ผมก็จะไม่ส่องนะเพราะของพวกนี้ผมรู้อยู่แล้วว่าคืออะไรอันนี้ก็จะเป็นเสื้อกล้ามอันนี้จะเป็นคทามือเดียวของอาชีพแมวนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นมีดคริมสันนะครับมี2อันที่ได้มาเนาะได้มาจากพาสนานะครับแล้วก็จะได้คุกกี้ประมาณ200กว่าอันนะครับยังไม่รวมในรถเข็นนะ นี่เนาะแล้วก็จะเป็นไอเทมขยะนะครับก็จะได้มาประมาณนี้นะครับ รวมในรถเข็นด้วยอันนี้ผมจะเก็บไว้นะครับก้อนน้ำแข็งอันนี้เนาะ แล้วก็ผงทองอันนี้ผมก็จะเก็บไว้ตอนนี้สะสมได้800กว่าอันละผงทองนะครับส่วนโอริเล็กเนี่ยผมจะขายเลย นะครับอันนี้ผมจะขายเลย จะมีอะไรที่ผมเก็บอีกไหมไม่มีแล้วนะครับผมก็จะดึงของขึ้นมาเลย นี่คุกกี้นะครับเมื่อกี้มีประมาณ200กว่าอันใช่ไหม เอาขึ้นไม่ได้นะน้ำหนักเกินเนาะก็จะได้มาประมาณ800กว่าอันในการลงนะครับของที่ผมใช้ไปก็จะหมดไปประมาณ ฟักทองเนี่ยจะหมดไปประมาณ1,000 กว่า ไม่เท่าไหร่เนาะ ไม่เปลืองไม่เปลือง โอเคเราก็จะมาขายกันเลยเนาะมา ไอเทมที่เราจะขายก็ขายทั้งหมดเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นมีดเนาะ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ขายทั้งหมดเลย ค่อยๆคลิกเผื่อขายของที่เราอยากเก็บไว้เนาะ ต้องค่อยๆดูด้วยนะเผื่อเราขายผิด อย่ารีบจนเกินไป ขายนี่ยาวๆไป ส่วน wing นี่ผมจะไม่เก็บไว้นะท่านผู้ชมขายเลย แล้วก็ผงธรรมดาจะไม่ค่อยแพงสักเท่าไหร่ Yellow Gemstone แล้วก็อันนี้ Mouse Powder เนาะ Granite ขายเลยอีลูเล็ก แล้วก็ Velvet Cookie อย่างที่ผมบอกเห็นไหมได้ตั้ง620นะต่อชิ้นนะครับ นี่เนาะ สรุปตอนนี้1.3 ล้านแล้วนะ ตีกลมๆ1.3 ล้านนะครับ ในการลง 1 รอบไม่เต็มของผมนะ 1 รอบไม่เต็มน้ำหนักไม่เกิน 90 นะ เพราะว่ามันมีรถเข็นด้วย แล้วก็ในตัวด้วยน้ำหนักตัวไม่เกิน 90 ทุกทีผมน้ำหนักตัวกับรถเข็นเนี่ยน้ำหนักเต็มทั้ง2อย่างผมถึงจะกลับนะ ถึงจะขายทีเดียว อันนี้ก็ได้แล้ว1.3 ล้าน แล้วเราก็เอาคุกกี้ที่เหลือออกมา มาขาย แล้วเรามาเช็คดูซิว่าเราต้องขายอะไรอีกไม่มีแล้วนะครับ ในส่วนนี้นะ ก็ จะมีที่จะขายก็จะมีคุกกี้นั่นแหละ โอเค1.3 ล้านเมื่อกี้1.3 ล้านก็1,390,000หน่อยๆ อันนี้อีก300,000 300,000ก็จะเป็น1.6 ล้านแล้วใช่ไหมท่านผู้ชม1.6 ล้าน 1.7 ล้านได้สรุปแล้วประมาณ1.7 ล้านต่อรอบนะครับ ประมาณ1.5 ล้าน 1.6 ล้านอย่างต่ำ1.5 ล้าน 1.6 ล้านอย่างต่ำเลย โอเคขายไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะมีเงินพอสมควรแล้วนะครับ โอเค เป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชมสำหรับการฟาร์มเงินเซิร์ฟนี้ถือว่าไม่ยากเนาะถ้าเรามีเวลาเล่นแล้วก็ขยันฟาร์มเงินนะครับ เอาเงินที่เราฟาร์มได้ไปหาซื้อของสวมใส่ให้กับตัวละครของเราเนี่ย อันนี้ก็ไม่เกินความสามารถนะครับ แต่จะมีลู่ทางอื่นอีกหรือเปล่า แล้วแต่กำลังของท่านผู้ชมเองแล้วกันนะครับ ในส่วนนี้เนาะคลิปนี้ก็มาฟาร์มเงินสนุกๆให้ท่านผู้ชมดูกันสำหรับเซิร์ฟ IRO นะครับ เซิร์ฟนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับ บ๊ายบาย